สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาซื้อของอีกแล้ว FC เด้อผุ่นผุ่นอยู่ข้างหลังผุ่นเด้อเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่ามีอะไรยายจะมาซื้ออะไรไปให้ดูไปติดตามชมเด้อเอดีบายเดี๋ยวจะพาไปเบิงเด้ออยู่ข้างใน นี่นะคะ FC ยายก็จะพาเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ตอนนี้ โอเคไหม เดี๋ยวจะไปดูซิว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ สวยต้องคู่กับคนสวยๆนี่เห็นไหม FC ดอกไม้สวยงามมาก อยู่กับสมรชาแนลก็สวยเหมือนยายเลยดินี่ นี่ อันนี้ก็ดอกนี้ก็สวยนี่ FC อยากได้กระถางไหนเอา เอาไหมนี่ไปซื้อ สวยทุกดอกเลยนะคะ งาม ดอกกล้วยไม้ก็สวยนะคะ FC นะคะ วันนี้ยายจะพามาซื้ออะไร เดี๋ยวตามไปดูนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรให้ทำได้แล้วนี่ได้แล้วนะคะ FC อันเล็กๆไม่มีนะคะ FC ก็มีแต่อันใหญ่ๆ ที่จริงยายอยากได้เล็กกว่านี้นะคะ แต่มันไม่มีนะคะ เราก็พามาโอ้ร้านเขาใหญ่มากนะ FC ยาวลึกไปถึงนู่นเลยนะคะ ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้เอาบอกไปลองนั่งมา FC เป็นดอกไม้นี่ก็มี เอาไปลองนั่งไหม อยากได้อะไรอีกเนาะมีหลายอย่างแต่ว่าต้องไปซื้อ <coughs>
จะมาแนะนำเครื่องมือช่างที่ต้องมีติดบ้านเอาไว้ในช่วงหน้าฝนครับ รับรองว่า
ของอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ย เอาไว้ใส่ผลไม้กิน ปอกผลไม้ใส่ แล้วก็ เวลาเราอยู่บนรถเราก็กินได้เลยนะคะ FC นะคะ
พังท่อตันก๊อกน้ำรั่วและปัญหาอื่นๆครับ
ก๊อกน้ำรั่วที่ไม้ถูพื้นเนี่ย มันไม่มียี่ห้อที่ยายใช้เลยอยู่ที่นี่
ของสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นงู ดังนั้นบ้านจึงควรมีเครื่องตัดหญ้า
ไม่รู้นี่ใช้แล้วขนร่วงหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจ บางยี่ห้อใช้แล้วมันร่วง
ไม้ที่ยิ่งมีกิ่งก้านมาก
อืม มันเป็นขุยๆในพื้นเวลามันแห้ง มันจะเป็นฝุ่น
บ้านและส่วนอื่นๆได้
บางยี่ห้อนะ
ดังนั้นเลื่อยตัดกิ่งจึงเป็นเครื่องมือช่างที่จำ
บางยี่ห้อมันจะเวลาบานแห้งปุ๊บ มันจะเป็นขุย
ต้องมีติดบ้านไว้เสมอ เพื่อป้องกันน้ำฝนที่ซึมเข้ามาในจุดต่างๆที่เสื่อมสภาพ
ๆ อันนี้มันสำหรับถู
หรือช่องว่างต่างๆ เช่น
เปียกได้แห้งได้ อันนี้ถูแห้งได้
ระบบท่อแอร์เป็นต้นครับ ห้าไฟฉาย หรือตะเกียงไฟไร้สายสำหรับใช้ถ้าหากไฟดับเราใช้เป็นสำรองไฟ
โอ้ เดี๋ยวยายจะ
จะเลือกที่เป็นไฟฉาย
หาอะไรอีกเนาะ
แอล อี ดี เพราะประหยัดพลังงานได้ดี
โอ้จระเข้น้อยก็มีนะ FC
การทั้งแบบวางตั้งแบบแขวนครับ
ตุ๊กตาน่ารักทุกตัวเลยนะเอฟ
ที่ มิสเตอร์ดี
ซี
ไอ วาย มีอุปกรณ์หลากหลายที่เป็นตัวช่วยสำหรับการดูแลบ้าน
ทุกตัวเลยสวย จะเอาตัวแบบไหนมีหมด
เลือกช็อปสินค้าหมวดสินค้าเครื่องใช้ภายในบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้า
วันนี้ก็พามาช็อป
เครื่องมือช่างได้ที่ร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วายทุกสาขา
ได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะ เอฟ ซีนะคะ
ใช่ เพื่อนปกติก็เคยเขาสี่
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมรชาแนลพามา มิสเตอร์ ดี ไอ วาย เดี๋ยวเรามาย่างเบิ่งอหย่างอีกรองเท้าก็มีแล้ว นะคะ เอฟ ซี วันนั้นยายจะดูอะไรเนาะ อ้าวถุงเท้า อ๋อแผ่นรองแผ่นรองไม่ใช่ถุงเท้าแผ่นรองนะคะ ถ้าหน้าหนาวก็ใส่แบบสูงๆ ก็ไม่แพงนะคู่ละยี่สิบเจ็ดบาทหรอ คู่ละหรอ โอ้ยขนาดถ่ายคลิปกันง่วงนอนนะพี่น้องเอ้ย เป็นเอาห้ามให้ละ อ๋อนี่มีปลอกแขนด้วยเหรอ อ๋อมีปลอกแขนด้วย โอ้ปลอกแขนสามสิบสามบาทเลยเหรอ ปลอกแขน มีแต่สีดำ ไม่มีสีให้เลือกหรอ อ๋อนี่ไง อ๋อแบบเป็นถุงน่องก็มี เหมือนถุงน่อง เอฟ ซี นี่ แบบหนาแบบบางมีหมด อืม แบบบางมันก็คล้ายๆถุงน่อง เหมือนกับว่า <coughs> เราไม่ได้ใส่ เอาสีครีมบ่สีครีมมันก็เหมือนเนื้อเราหน่อย สีครีมมันเหมือนเนื้อตัวเองเนาะ แต่แพงอยู่เด้สามสิบสามบาท มันหนาไหม มันก็เหมือนไม่ได้ใส่เนาะ มันมีสี สีให้เลือกนะคะ เอฟ ซี นี่สีครีม แล้วก็มีสีดำ สามสิบสามบาท อันนี้สีดำ ไม่รู้มันก็เนื้อเดียวกัน มันมันมี สีให้เลือกนะ เอฟ ซี มันแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนเนาะ ยายก็ได้อันนี้แล้ว จะไปนั่งทำอะไรรู้ไหม โอ้ถุงเท้าน่ารักจัง สองร้อยกว่าบาทเลยเหรอสองร้อยห้าเก้า แผ่นรองก็เยอะอยู่นะคะ FC อ๋อ นี่แบบหนา แบบหนาแต่มันมีตัวหนังสือไม่ชอบ ปลอกแขนถ้ามีตัวหนังสือยายจะไม่ชอบ ชอบแบบโล้นๆเกลี้ยงๆแบบไม่ต้องมีตัวหนังสือ เดี๋ยวเดินดูนิดหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะเอาปลอกแขนอยู่ วันนั้นยายก็ซื้อกระถางไปนะ FC ซื้อกระถางไปสองใบไปปลูก ว่านหางจระเข้ ผืนละสามร้อยนั่นนี่สามร้อยกว่าบาท สวยไหม FC แต่กระถางไม่แพงนะใบละยี่สิบกว่าบาทเอง ถาดให้อาหาร หมาอาหารแมว <coughs> อันนี้ช่องนี้เป็นช่องประดับนะ FC อันนี้เป็นเครื่องประดับ ใครอยากประดับ เนี่ยมีกิ๊บมีอะไรมีหวีหวีผมนี่อยู่ตรงนี้นะคะ FC นะคะ มีหวีมีอะไรด้วยนะคะ
สินค้ากว่าหนึ่งหมื่นห้าพันรายการสะดวก
นี่นะคะ FC จะมาดูขนมให้หลานๆนะ
เพิ่มขึ้นใกล้คุณช็อปเกินครบ
อยากกินอะไรโอ้มีฟักทอง
คุ้มเกินคาดได้ทุกวันที่
ฟักทองกรอบด้วยนะคะ FC น่ากินมากเลยมีกล้วยกรอบด้วย กล้วยกรอบก็มีนะคะ
สวัสดีครับทักทายทุกคนที่แวะมาช็อปที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย
สวัสดีจ้านี่ได้แล้ว
story เธอว่างถ่ายรูปเราไปลงบ้างก็ได้นะ
นี่
ว่าจะตั้งแคปชั่นน่ารักน่ารัก แต่ดันน่ารักกว่าแคปชั่น
อันนี้สิบสี่บาท
จะว่าไปการถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียหลายๆ
สวัสดีทุกคนเด้อ
คนก็คงลงรูปเขียนแคปชั่นกันอยู่บ่อยๆแต่คงสนุกกว่าแน่
อันนี้มี อันนี้ด้วยนะ FC
ถ้าได้ร่วมกิจกรรมช็อปและโชว์ที่
ป๊อกกี้
มิสเตอร์ดี
ป๊อกกี้
ไอ วาย กิจกรรมโดนๆที่สายช็อปสายโชว์ต้องห้ามพลาดลุ้นเป็นผู้โชคดีรับรางวัลมูลค่ารวมกว่า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกใจนะคะอยู่กับสมรชาแนลจ้า
สามแสนบาท รางวัลที่หนึ่งเป็น iPhone สิบหก
พามาช็อป
Pro ความจุสองร้อยห้าสิบหก
วันนี้ไม่รู้จะพา
จี บี
ทำอะไรก็เลยมา
คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนกันยายนนี้จำนวน
ช็อป ที่นี่นะคะของกิน
สามรางวัล
ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ
และรางวัลอื่นๆจำนวน หกสิบเอ็ด รางวัล
อ๋อ อันนี้ก็ถุงละสิบสามบาทเหรอ
สินค้าที่ช็อปในตะกร้า และ story ของแคมเปญ
ทำไมถูกจัง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายซื้อขนมก่อน
เล่าเรื่องราวความครบคุ้มสาขาที่ช็อปและติดแฮชแท็ก มิสเตอร์ ดี ไอวาย
น่ากินไหม
เกินครบ คุ้มเกินค่า และแฮชแท็ก
น่ากิน
ช็อปสนุกเต็มตะกร้า
สิบสามบาท
โพสต์รูปใต้โพสต์กิจกรรมนี้บนมิสเตอร์
สวัสดีค่ะ
ดี ไอ